คุณรู้ไหมว่าความคิดกำหนดชะตาชีวิตของคุณค่ะ อันนี้ Natasha ไม่ได้พูดเวอร์วังพูดเกินจริงแต่อย่างใดเนี่ยนะ แต่ Natasha จะอธิบายคุณฟังง่ายๆแบบนี้นะ คนที่คิดบวกเนี่ย เขาก็มีความคิดในแง่ลบเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ยอมให้ความคิดลบๆเหล่านั้นเติบโตแล้วก็กลับมาทำลายพวกเขาทีหลัง ถ้าจะให้เปรียบเทียบความคิดเป็นอะไรบางอย่างที่จับต้องได้เนี่ย Natasha อยากจะเปรียบเทียบเป็นอาหารค่ะ คุณคิดดูนะ คุณกินอาหารดีๆเข้าไป ร่างกายของคุณก็จะได้รับสารอาหารดีๆเข้าไปเช่นกัน มันจะได้พลังงานดีๆให้ร่างกายเอาไปใช้งาน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินอาหารขยะ กินอาหารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ในที่สุดทุกอย่างที่คุณกินเข้าไปก็จะกลายเป็นกระแสเลือด เป็นความคิด เป็นจิตใจ แล้วก็เป็นทุกอย่างของคุณค่ะ คุณกินของดีร่างกายของคุณก็ได้รับพลังงานดี คุณกินของแย่ กินอาหารขยะ ร่างกายคุณก็ได้รับสิ่งเดียวกันค่ะ เหมือนกันเลย คุณคิดดีเยอะๆ คิดดีบ่อยๆ คิดดีนานๆเข้า ปลูกฝังความคิดดีๆให้ตัวเองไปเยอะๆเนี่ย ร่างกายของคุณก็จะอยากลงมือทำแต่เรื่องดีๆ แบบนี้ชีวิตคุณก็ก้าวหน้าค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดแต่เรื่องแย่ๆ มองคนอื่นแย่ มองตัวเองแย่ ทุกอย่างแย่ไปหมด ร่างกายของคุณในที่สุดก็จะทำตามความคิดของคุณค่ะ มันจะทำแต่เรื่องแย่ๆ แล้วแบบนี้ชีวิตคุณก็ไม่มีวันพัฒนา ไม่มีวันไปไหนแน่นอนค่ะ เห็นไหมว่าความคิดกำหนดชะตาชีวิตได้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น จงฝึกคิดแต่สิ่งดีๆ แล้วให้มันงอกเงยเติบโตกลายเป็นการลงมือทำ เมื่อคิดดีทำดีแล้วทำทุกวันพัฒนาตัวเองทุกวันไม่นานคุณก็จะได้ชีวิตในแบบที่ตัวเองปรารถนา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ดิฉัน Natasha สวัสดีค่ะ